ร้องถูกปะไม่ถูก
นี่สตูมันเปิด
อุรุกวัย
เปิดค่ะเปิดโคตร
ปานามา
อุรุกวัยนี่บอลเปล่า เดี๋ยวไม่ได้อ้าปาก กลัวเหมือนกัน หลบมาตั้งแต่ตอนคืนเหรอกลัวมาก ไม่ส่งรู้ว่าแต่ไม่ได้
น้อง
เขิน
แสงคือสี
แสงสวยตอนนี้แสงสวยจังดูจัดดี
เราก็มีอุปกรณ์เราต้องพอเดียว
ขาวเวอร์ เดี๋ยวลงคอมก็มืด
ใครร้องไม่ได้มั่งโอ้โห เฮ้ยยัง
ขาวเวอร์
แดนเซอร์สองคนมาเลยไป
เอ็มเรียก
ไปเลยกับแบม
แล้วนะครับ
กล้องพร้อมนะครับตาพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวดีเจพูดใหม่
ครับผม
สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม
สวัสดีครับผม
อาผมเองครับ
ครับผมอาตอมครับ
ครับผมสักเรื่องมาข้างในผมนะครับ
สวัสดีครับอาตอม พูดตอนนี้คุณเงียบกันเลยนะ
พร้อมครับ
โอเคครับกล้องพร้อมนะครับ record ครับ3 2คิวครับ
เราเลยครับกับ Pop Greet New Year Fan Meeting with AF11
ครับผม
ฟันเฟิร์มนั่นเองครับผม
ใช่แล้วครับและช่วงนี้นะครับผมเราอยู่กับสาวสุดสวยเซ็กซี่นะครับผมที่มาพร้อมกับผลงานเพลง
ครับผม
มอบให้แฟนคลับ
นี่
ใจ
พูดแบบนี้เหมือนเพลงลูกทุ่งเลยนะตอนนี้ครับผมนะเป็นผลงานเพลงเพราะ
ครับผม
ด้านหน้าเขาคุยจะ
ครับผม
การประกวดครับ AF ครั้งที่
ใช่
นั่นเองครับ
ถูกต้องครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปพบกับเธอได้เลยครับทาง
โอเคครับครับผม
มันใกล้ไปอ่ะ
อะไรอ่ะ
ครับ
ถอยไปสิถอยดิถอยดิ
ถอยไปปุ๊บแบบกรี๊ดเลยรอเลยนะพอ3 2ปุ๊บกรี๊ดเลย เราหนึ่งก็จะได้เข้า
เดี๋ยวไฟไม่ตก
ถอยไป ข่าวเลย
ไปร้องข้างหน้าเลย
เดี๋ยวพี่ปรับให้ คนที่ได้ไม่เป็นไร ถ่ายไป
ครั้งตื่นเต้นทุกครั้ง นี่นะคือสวยแล้ว มา พร้อมค่ะ
แถวนี้ อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวกล้องเขาวิ่ง
กล้องบอลโอเคไหมครับ
ไป
โอเคครับ
record ครับ
3 2
Hey, let's take it slow because tonight I want all of you. มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่า เวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา This type of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, 'cause all I want is you now, you now. But I'll be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไง ก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ ว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ แต่เวลายืนยันหัวใจของเรา